มาค่ะกางเกงวอร์มตัวละเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะราคาส่ง เอวยี่สิบสี่เอวยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด มันยืดได้ถึงสามสิบแหละแต่ถ้าเกิดว่าคนเอวสามสิบใส่แล้วมันจะเป็นแหนมเกินไปมันจะรัดเกินไปพี่สโนไม่แนะนำนะคะไม่แนะนำเป็นอย่างยิ่งเลยใส่จะไม่สวยแต่ถ้าใครที่แบบว่าเออไม่เป็นไรนะรัดเป็นแหนมก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันสวยมันถูกราคามันถูกเจ็ดสิบเก้าบาท คือถูกกว่าประตูน้ำอ่ะประตูน้ำขายหนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะต้องสามตัวต่อแบบนะ หนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะแต่นี่คือพี่สโนขายเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ มีหลายตัวนะคะเหลืออยู่หลายตัว สั่งมาได้เลยข้างๆก็จะเป็นแถบแบบนี้ค่ะ พี่สโนวัดสิ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบไม่ลอยค่ะพอดีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบไม่ลอยพอดีแต่ถ้าใครเตี้ยกว่านั้นไม่ต้องกลัวว่ามันจะ ว่ามันจะลากไม่มีทางลากค่ะเพราะว่ามันเป็นกางเกงแบบนี้ กางเกงขามันเป็นเหมือนคล้ายๆขาเดฟอะค่ะแต่ไม่เดฟมากไม่เดฟจ๋านะ ไม่เดฟมากไม่เดฟจ๋าค่ะไม่ต้องกลัวจะลากพื้นเพราะว่าคนเรามันมีข้อเท้าตรงนี้นึกออกปะอันนี้คือเท้าอันนี้คือข้อมันจะติดแค่ตรงข้อไปกองแค่ตรงข้อแต่ถ้าใครแบบไม่ชอบกองกองมากตัดค่ะ พับขึ้น พับขึ้นแล้วเย็บได้เลยค่ะเย็บเองก็ได้หรือจะไปให้ช่างเย็บให้ก็ได้ถ้าไปให้ช่างเย็บก็คือบ้านแบบว่าต่างจังหวัดก็ยี่สิบบาทในกรุงเทพก็ห้าสิบบาทขึ้นไปแต่มือเย็บเองได้เลยค่ะมือเย็บเย็บสวยๆตัดออกแล้วก็เย็บได้เลยค่ะ ถ้าเราไม่เย็บปลายมันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมถ้าเราไม่เย็บนะ แต่ไม่ลากไม่ต้องกลัวมันจะลากเพราะขามันเป็นขาเดฟเดฟ เจ็ดสิบเก้าบาทหาได้ที่ไหนอะถูกมาก อันนี้สีเหลือง เหลือสามสีนะคะปกติมันมีหลายสีก็คือพี่สโนลดเนาะลดลดลดโลแล้วก็จะสั่งแบบใหม่มาไม่เอาเข้ามาอีกแล้วนะคะหมดแล้วหมดเลยเนาะ สีชมพู สีชมพูค่ะ อ๋อสีโอรส อันนี้สีโอรสนะคะ สีโอรสนะ เหลืองโอรสชมพูอันนี้ชมพูค่ะ อันนี้ชมพูเอวยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดพอนะคะใครอยากจะใส่ถึงสามสิบก็ได้ใส่ได้สามสิบแต่ว่ามันจะรัดเป็นแหนมเกินไปมันจะตึงเกินไปไม่โอเค เป็นผ้าสกูบ้า ผ้าสกูบ้ายืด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 เด้งเด้งหนาหนา ผ้าโอเคเลยอะค่ะผ้าสวย แต่การตัดเย็บคือเขาเขารีบหน่อยนะคะอาจจะมีแบบว่าขี้ได้ อาจจะมีขี้ได้แบบติดมาไม่ต้องไปซีเรียสตัดออกแค่นั้นเองไม่ต้องไปซีเรียสมากมายมันไม่ใช่งานตัวละสามสี่พันอะที่แบบว่าจะจ้างคนมาตัดขี้ได้แบบเนี้ยบถ้าอย่างเงี้ยสามสี่พันมาอย่างเงี้ยคือหลุด คิว ซี ไม่โอเคเขาไม่ปล่อยมาเขาจะต้องจ้างคนมานั่งตัดเย็บขี้ได้ ทุกทุกป้ายทุกราคาค่ะ งานจะแบบว่าแบรนด์เนมแท้งานตัวเป็นหมื่นสองหมื่นอ่ะเขาก็ต้องมีมีจ้างคนตัดขี้ด้าย มาเก็บรายละเอียดอีกทีนึงมาเช็คแล้วก็เก็บรายละเอียดแล้วก็ตัดขี้ด้ายอีกทีนึงการตัดเย็บมีขี้ด้ายอยู่แล้ว ไม่ว่าจะงานตัวถูกตัวแพง งานกระเป๋าใบละเป็นแสนยังมีขี้ด้ายมาเลย เขาก็จะไล่เก็บ ไล่เก็บไล่เล็มให้ดีๆ ไล่เช็คนี่ค่ะสามสี เหลือแค่สามสีหมดแล้วหมดเลยนะคะเจ็ดสิบเก้าบาทหาได้ที่ไหนอะ ที่อื่นเขาขายกันสองร้อยเก้าสิบนะจ๊ะ ไม่ได้ขายถูกนะ เพราะว่าบางคนเขาซื้อของพี่สโนไปเขาไปขายสองร้อยเก้าสิบซื้อจากที่อื่นไปเขาก็ขายสองร้อยเก้าสิบ แต่ราคาส่งอะที่พี่สโนซื้อประตูน้ำอะเคยไปเช็คราคา ไม่ใช่เคยเช็คเคยไปซื้อ เคยไปซื้อมาให้ลูกใส่อยู่ ร้อยกว่าบาทค่ะ ราคาส่งร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบนี่แหละ ต้องสามตัวต่อแบบ มีสามสีแค่นี้นะคะ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย ไว้พบกับเอ่อ ชุดนอน ไว้พบกับชุดนอนราคาส่งนะคะ เป็นเสื้อแขนสั้น กางเกงขายาว แล้วก็เสื้อแขนสั้นกางเกงขาสั้น ไว้พบกันนะคะ ราคาไม่เกินหนึ่งร้อยค่ะ ราคาส่ง แต่หนึ่งตัวได้ราคาส่งนะคะ โอเค บ๊ายบาย